สวัสดีค่ะ แม่ๆทั้งหลายพบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็ใกล้วัน จะเดินทางไปเมืองไทยแล้วนะคะ อ้อนก็ได้เตรียมตัวนะคะปรึกษากับหมอนะคะที่
Ja, det har de hemma.
เป็นหมอที่เขาแบบว่าดูแลเคสของอันนี่นะคะ ว่าถ้าเราจะกลับเมืองไทยนะคะ เราต้องเตรียมตัวฉีดวัคซีนอะไรยังไงบ้างนะคะ คุณหมอก็ list รายการมาให้นะคะ แล้วก็ มันมีวัคซีนหลายตัวเลยกันละกัน แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่เมืองไทยจะถูกกว่าเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเรา ฉลาดในการที่จะเลือกฉีดนะคะ เราก็จะประหยัดเงินไปเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เอางี้ละกันเนาะวันนี้นะคะ เราจะไปพบกับวิดีโอนะคะ ที่น้องอันนี่จะไปรับวัคซีนตัวหนึ่งนะคะ
Där.
Vad heter den vaccin ป้าป้า Vad heter den vaccin
Emot kolera.
<laughs> เกี่ยวกับท้องหมอเกะแล้วผู้
Ja.
เกี่ยวกับท้องของเด็กนะคะ หมายถึงว่า <laughs> ป้องกัน การท้องเสียอะไรประมาณนี้แหละ
Jag ska till doktorn.
För inte bajsa lössa อะไรนนทิ้งเหรอ
Kolera, det är magsjukdom.
มอกคุกลงเกี่ยวกับ
Man får vatten och sånt där.
เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับไก่อะไรพวกนี้ก็คือบางทีคนที่เนี่ยมัน
Kyckling.
sensitive นะคะ เรื่องไก่มากเลยนะคะ เขาอาจจะได้รับเขาเรียกซาโมเนลล่าเอลฮู
Ja, salmonella, det är väl ett annat det.
ออกโซ <laughs> แม่ก็มั่วแล้วค่ะไปเลยเถอะนะคะแม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นโอเค แต่ว่าเอาเป็นว่านะคะ <laughs> มันจะช่วยให้ลูกเรามีภูมิต้านทานเอางี้ละกันนะคะ วัคซีนตัวนี้มันจะเป็นแบบการกินแล้วนะคะ ไม่ใช่ฉีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันกันละกันเนาะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะ เรื่อง ตั้งแต่การวางแผนจะกลับเมืองไทยนะคะ ตั้งแต่เราตั้งครรภ์แล้วนะคะ แม่เคยกลับเมืองไทยนะคะ ตอนที่แม่ยังท้องน้องอันนี่อยู่นะคะ คุณหมอก็จะพูดตลอดเวลาเลยนะคะ ว่าก่อนกลับไทยให้มาปรึกษาคุณหมอตลอดนะวางแผนล่วงหน้านะคะงั้นนู่นนี่นะคะ เราก็จะได้อาจจะมีการฉีดวัคซีนตัวเราด้วย หรือว่ามีการเขียนใบรับรองแพทย์จากหมอนะคะ ว่าเราท้องได้กี่เดือนแล้วนั่นนู่นนี่นะคะ เพื่อนๆ แล้วตอนนี้ลูกเราก็ยังน้อยอยู่ เราก็จะต้องมีการวางแผนแบบนี้เหมือนกันนะคะ คือบอกคุณหมอล่วงหน้า คุณหมอก็จะได้ช่วย list รายการวัคซีนให้นะคะ เพราะว่าลูกเราก็ยังจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ โอเคนะ พบกับวิวสวยๆข้างหลังนี้กันก่อนละกันเนาะ เมืองอูชานะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ทะเลสาบอูชาด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวกันนะเพื่อนๆ แล้วก็อาจจะเจอมาดามออนแอนด้วยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าน้องอันนี่จะฉีดวัคซีน เอ้ยไม่ใช่ฉีด จะกินวัคซีนตัวนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ เพื่อนมีเคล็ดลับนะ ถ้าลูกดื้อลูกไม่ค่อยยอมนะบอกนะ เดี๋ยว ge godis ge godis โอเคไหม จะยิ้มทันทีเลยนะคะ ต้องหลอกล่อลูกนิดนึงนะคะเพื่อนนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามากันนะคะ มูล่าลาสแลดนะคะ แต่ว่าจะต้อง ทำการจองล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไร วัคซีนนี้มันเป็นแค่วัคซีนกินมันก็เลยคือกินที่ apotek นะคะ apotek ใน lasarett แทนนะคะ เดี๋ยวเรากันไปดูกันเนอะ นี่นะคะเราก็ทำการนั่งรอกันนะคะ เวลาหมอนัดนะคะ ก็ควรมาก่อนเวลา 10-15 นาทีจะดีมากเลยนะเพื่อนๆ ใช่ไหมคะน้องอันนี้นะคะ ค่ะนะคะ นี่นะคะ apotek นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ กินวัคซีนกันนะคะ นี่นะคะเป็นสมุด ประจำตัวของน้องอันนี่เลยนะคะ ห้ามทำหายนะเพื่อนจะมีการบันทึก นะคะ นั่นนู่นนี่นะคะ เขียนจดไว้ปุ๊บให้ดูแลนะคะ แล้วก็ มีการฉีดวัคซีนอะไรยังไงนะคะ เป็นบันทึกที่ห้ามทำหายนะคะ
Duktig att sitta riktigt.
เสร็จแล้วตอนเราจะกลับเมืองไทยนะคะ เราจะได้รับเล่มนี้มานะคะ ซึ่งมันเป็นนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษนะคะเห็นแม่นี่ไหมภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า International Certificate of Vaccination of Prophylaxis อะไรสักอย่าง <laughs> แม่ก็มั่ว ไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ แล้วน้องได้รับไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ คืออะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจวันนั้นแม่ไม่ได้มานะคะ แม่ทำงาน แล้ววันนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ต้องเขียนไว้นะคะ ตามที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะคะ เป็นแบบสมุด พกติดตัวของน้องไปเลยนะคะ ระหว่างที่น้องกลับไทยนะคะ แล้วก็ไปที่ไทยแม่ก็ยังจะให้วัคซีนน้องอีกนะคะ บางตัวซึ่งแม่เช็คแล้วว่าราคามันดีกว่าที่นี่นะคะ โอเคนะ อันนี้เป็นที่นี่นะคะเดี๋ยวเราดูกันคร่าวๆก็แล้วกันเนาะ สรุปมาแล้วนะคะ คุณหมอก็ให้ยามาแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกแม่ก็งงและแม่ก็ฟังไม่ทัน ขอแนะนำเพื่อนๆให้นำเพื่อนเพื่อนนะคะ หรือว่าสามีไปด้วยนะคะในการรับยานะคะ เพราะว่ามันจะอาจจะงงเหมือนแม่ได้แม่ฟังคุณหมอไม่ทันเลยนะคะเพื่อนๆโอเคนะ ในครั้งนี้นะคะ น้องอันนี่ก็ได้รับวัคซีนนะคะ ตัวนี้มานะคะ เป็นการผสมน้ำและกินนะคะ หนึ่งกล่องจะมี2ชุดนะคะ แต่ว่า มันต้องกิน3ครั้งทั้งหมด3ครั้งนะคะ เขาก็เลยให้มา1กล่องคือ2ครั้งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ แต่เขาก็คิดจำนวนมาให้ตามนั้น1กล่องแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นจำนวนเงินประมาณพันนะคะพันนิดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณพ่อก็จ่ายไปนะคะ ก็ในจำนวนการปริมาณผสมน้ำคุณแม่ก็งงค่ะคุณแม่ไม่เข้าใจนะคะเพื่อนๆเอาเพื่อนที่เก่งไปด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นวัคซีนตัวนี้นะคะ ชื่อมันนะคะ เดี๋ยวแม่ให้ดูกันละกันเนาะทีหลังเนาะ นะคะ นี่ก็เป็นวัคซีนตัวนี้นะคะ โคเรรานะคะ อะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ โคเรรานะคะ โอเคนะ ตัวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับท้องนะคะการกินอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นวัคซีนที่ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ลูกจะได้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆมันสำคัญเหมือนกันนะเพื่อนๆกิน3ครั้งนะคะ ก่อนที่จะไปเมืองไทยนะคะ ถึงจะครบโดสของเขานะคะ โอเคนะ คลิปนี้ลากันไปก่อนละกันเนาะ ฝากสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันหนาวเหน็บนะเพื่อนๆอย่ามัวทำแต่งานจนป่วยกันนะคะ ซึ่งแม่ก็ป่วยแล้วป่วยอีกหลายรอบนะคะ โอเคนะ ลากันไปก่อน bye bye เฮโด